สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกดเซล MG Top T Auto สัมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับกดมีโปรดีๆสำหรับ MG Extender สี่ ประตูนะครับผม จะมีข้อเสนออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเลยนะครับ เป็นตัวกระบะ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม เครื่อง สองพัน นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับผม พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ขนาดใหญ่นะครับ กระจังหน้าทรงใหญ่ดุนะครับผม พร้อมกับมีไฟต่ำ ไฟมุมกว้าง และไฟสูงนะครับ แล้วก็มีกระบะท้ายที่ทั้งกว้างใหญ่แล้วก็จุนะครับ สามารถดูได้ตามวิดีโอเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะ two-tone นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะครับผม ซึ่งคุ้มค่าแน่นอนครับ โดยตอนนี้นะครับกบมีโปรคือ ดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็สามารถรับรถคันนี้ไปได้เลยนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งดุนะครับ แล้วก็สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ที่กดนำมาเสนอข้อเสนอให้กับคุณลูกค้าหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับผม คิดถึง เอ็ม จี คิดถึงกดนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ